บรรยากาศก็ประมาณนี้นี่ครับผู้ชนะครับ อาวุธเอเบกรุ๊ป เดี๋ยวไปดูกัน ความยาว
เอาน้ำมวยไปเย็บก่อนค่ะ
เดี๋ยวน้ำมวยไปเยอะเพราะแตก
หลายเข็มอยู่นะ
แตกนั้นแต่แตกประมาณสี่สี่ที่นะ
โอ้ยสาม
ห้าสี่ห้าสี่สี่
นี่ถ้าไม่แตกนี่สนุกนะ
พลาดพลาด
เออ
จังหวะจังหวะแตก แตกแล้วก็ไปโดนโดนศอกโดนนี่ด้วยเนี่ย
ก็เลยชกยาก ชกไปหลับตาไปกระพริบไปเรื่อย
เลือดเลือดเข้าตา
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ก็ถือว่า
ฉีดเยอะด้วย
เลี้ยงถอดกระจับเลยค่ะอย่า
มีโอกาสแก้มือใหม่ไหมเอาใหม่ไหม เอาใหม่นะอ่าอ่าเอาบอกแฟนบอกกันนะ
ขอขอแก้ใหม่ครับ
อ่าพิกัดเก่านะ วันนี้ไปไปโดนแตกหลาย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 จุด
ครับ
เออเอาโอเค
ถ้าไม่พลาดสนุกแน่
เลือกเข้าตาด้วยนะเป็นกำลังใจให้น้องนะเป็นกำลังใจให้น้องนะครับผม
ครับ
นะนี่ใจสู้ไปไปเยอะก่อน
ไปนะคุณหมอนี่ครับ หมอจิรศักดิ์นะดูแผลอยู่ นี่
ห้าเหรอ ฮะ
นี่ครับ นี่ครับ เอกนะสายฟ้าครับ อยู่มือหมอเย็บแล้วครับ หลังเกม
อ่าเอาเอา
ตาไหนตา
อ่ามามาเข้ามา มามาเข้ามาเลยไหมฝรั่ง
ทีมงานทีมงาน
โอเคครับผมสุดยอดเลย
มา
มา
สัมภาษณ์หน่อย
มา
เอาเลยวันทูเดี๋ยว
นี่ฮะบรรยากาศผู้ชนะนะครับผมเนี่ยโอ้โห
เอาแล้วคุยกับเอฟคนเลย
ผมครับผมผมวันนี้เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างวันนี้
ไม่เหลือ
เราก็แตกกันนะ
ใช่ใช่
โอ้รู้ไหมว่าเราทำคู่ชกแตกประมาณสี่แผลเนี่ยรู้ป่ะ
ก๊อกเดียวไม่น่าจะเหลือ
โอ้โห ตอนที่ได้แตกอะจังหวะนั้นแล้วก็ได้ศอกได้หมัดเนี่ยตอนนั้นมั่นใจยัง
นี่เป็นหลังเกมนะครับ
เพราะว่าเพราะว่า
จิต
คู่ต่อสู้เนี่ย
เยอะ
ออกการใช่ไหม
แพ้
โอ้โหไฟนี้เป็นไงบ้างนักไกล
ก็ถือว่าดีขึ้นกว่าไฟที่ผ่านมาครับ
อ๋อ
คู่นี้แพ้สองพันเลย
กำลังจะเข้าที่เข้าทาง
พลังตอนนี้เปอร์เซ็นต์สักกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยตอนนี้
ให้เจ็ดสิบก็แล้ว
อ๋อเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์โอ้นึกว่าแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ยังยังครับ
ยังใช่ไหม
ยังยังอ้วนอยู่ครับ
โอ้ตอนนี้ขับมาแล้วนะกลับมาแล้วนะ อยากจะตามล้างแค้นล้างเช็ดใครบ้างเนี่ย
เขาขอแก้มือทีนึง
ใคร
ได้ได้
เอาขอแก้มือนะ
พิกัดเนี่ยนะ
ได้ได้ใช่ไหมพิกัดนี้เนาะ
แต่โปร
แล้วแต่โปรโมเตอร์นะ
ขอบคุณ
อ่าเอาเอาอายุเท่าไหร่ทีนี้อายุเท่าไหร่
ยี่สิบสามครับ
จังหวัดไหนเนี่ย
หนองคายฮะ
อ่าฝากขอบคุณพี่น้องชาวหนองคายในบักหลาเอา
ก็วันนี้ก็ขอบคุณครับ เอฟ ซี เอฟกรุ๊ปเลย เอฟ ซี ทุกคนทั่วประเทศวันนี้ชกเต็มที่ชนะครับ
เอาละครับผม
ดูเทรนเนอร์ก่อน
นี่นี่ออฟ
ของผมเจียมครับผม
ออฟของเกมเป็นไงบ้างวันนี้
ครับเด็กก็ดีใจกับเด็กครับแจ้งเกิดได้ก็ขอบคุณทีมงานสเอสจวิชิตครับที่ขึ้นรายการขอบคุณพี่เทพครับที่ดูแลรายการเด็กทุกเดือนครับขอบเด็กตอนนี้ก็ร่างกายมันก็เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์คือเด็กยังน้ำหนักเยอะ อยู่ครับก็จะพยายามคุมน้ำหนักลงมาอีกครับแต่วันนี้เด็กก็ถือว่าทำได้ดีครับแต่ว่าก็ จังหวะจังหวะมันดีกว่าเขาครับคือได้แต่ได้เลยแล้วก็ได้อยู่แต่ยกห้าเราก็โดนนะครับแต่แต่
เออ
แต่ก็เราก็ยอมรับว่าหมดนะครับแต่ว่าคือเด็กมัน ร่างกายกำลังฟื้นครับ
อ่าอ่า
แล้วก็ฝากฝากไว้ เอฟ ซี ของ เอฟ เอ็กซ์ Group นะครับของเสียเดียมเสียบอลเอฟ
ครับ อ่า
เอ็กซ์ Group เอฟ ซี ของคมอาวุธนะครับฝากติดตามเชียร์ไฟต่อไปจะทำให้ดีที่สุดครับผม
อ่าโอเคครับนี่
โอเคเอาละครับยินดีด้วยยินดีด้วยยินดีด้วยไม่อาชงอาชีไม่ไม่อาชีอะไร
ครูออฟ ผมเกียนอ่า อาชีพ
อาชีพห้าหมื่นครับของ
โ
ห้าหมื่นครับผม
อยู่กับบอลครับ
ใครอาชีพให้ฮะใครอาชีพให้
อเค คุ้ม
ไอทีมงาน
คุ้ม
หายเหนื่อยเลยครับผม
พี่ พี่ออยสงขลาแล้วก็สามหมื่นแล้วก็บอลเอฟเอกรุ๊ปสองหมื่นครับ
อ่า
โอเคอ่าถือว่าโอเคได้พอพอได้ค่าพอ
โอเค เอาละครับยินดีด้วยยินดีด้วยยินดีด้วย
พอได้ค่าเบียร์เย็น
พอค่าได้
คุณตาคุณตา
นี้ครับ
พอค่าได้อ่าได้ค่าปลาเค็มเย็นนี้
ครับผม
<laughs> โอเคครับโอเค